หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ตลาดนัดเรือบินนะครับ เป็นร้านทุเรียนเจ๊อ้อมนะครับ อันนี้วันนี้อัปเดตมาโลละ 180 บาทนะ ทุเรียนลูกใหญ่ๆโตๆนะพูใหญ่ๆเลย นี่เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปอกนะร้านนี้เจ๊อ้อมปอกมันมากนะ ไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูกันในร้านนะครับ ไป
ขอบคุณค่ะช่วย
ขอบคุณครับเฮีย
นี่
ลูกนี้300เองนะครับ
เอ้
<laughs>
ครับผม
300 บาท
ผู้เดียวผู้เดียว
เลยภูเดียวนะ
ต้องขอขอบคุณเฮียด้วยนะครับผม
นี่
ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับผม
บอกแม่ค้าดราม่าลูกค้าดราม่าแม่ค้าอีกแม่ค้าบอกทุเรียนไม่มีเม็ดบอกแม่ค้าดราม่าเจอลูกค้าลูกละ300
ตามมาเลยครับผมตามมาอุดหนุนได้เลยนะครับพิกัดตลาดนัดเรือบิน
ตามมาตามมาลูกผมนี่ 500 เองแหม
เฮียบอก
ในวันนี้เรามาอยู่กับร้านเจ๊อ้อมนะครับ
500 เองลูกนี้
ทุเรียนระยองหมอนทองระยองนะครับ
3 โล
ร้านก็จะเปิดตั้งแต่
ลูกค้าสามารถเข้าไปติดตามในช่องทาง
11 โมง
TikTok ได้เลยนะครับ
จนหมดนะครับ
ถ่ายไปให้เพื่อนมาช่อง
ลูกค้าทานเนื้อแบบไหนจ๊ะ
ที่คนมากินมาเที่ยวแล้วก็ แฟนเพจแล้วก็ใน TikTok นะครับ
ให้ดู
เนื้อไก่เนื้อไก่ดูเม็ดเครื่องในเลย
เม็ดลีบเลย
ดูใน TikTok แม่ค้ากันทั้งนั้นแหละตัวจริงสวยมาเยอะ
นี
สวยไหม
่
ลูกค้าพูดเองนะไม่ใช่หน้ามานะคะ ย้ำหน่อยเฮียย้ำหน่อยเมื่อกี้ย้ำหน่อย
TikTok อย่างนั้นอย่างนั้นแต่แม่ค้าตัวจริงสวยสวยนะ
ขอบคุณค่ะ
มากันแล้ว
ขอบคุณครับเฮีย
ลูกค้าทานเนื้อแบบไหนคะ
มาแล้วนะครับทุกคน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่หนูน่าชอบเลย
บอกว่าลงคลิปสนุกสนานเพื่อความบันเทิง
ได้ ชอบลูกค้าแบบนี้ครับ
กรอบนอกนุ่มใน
จ้าลูกค้าชอบแบบไหนก็สั่งเลย
เอา
กรอบนอกนุ่มในหนึ่งลูก
เน้นเอาแบบแก่ๆหน่อยนะแม่ค้า
เอานิ่มนิดนึง
หวานมันเลย
เอ๊ะ
ลูกค้าอยู่ที่ไหน
ชอบแก่ๆเหรอ
แก่แต่ว่าคือทุเรียนที่เก็บมาแก่มันจะแบบ
ฮะ
เนื้อมันจะหวานหวานมันใช่ไหม
ส่งวันนี้ออเดอร์เองพรุ่งนี้ทักมาใหม่ต่างจังหวัด
เนื้อจะหวานมัน
อ่าใช่
นี่เซียนทุเรียนเซียนทุเรียน ปีนี้ได้กินกี่ครั้งแล้วครับ
ก็3-4 วันที่ผ่านมากินทุกวันติดต่อกัน
กินทุกวันเลย
3 กิโลวันละกิโล
<laughs> วันละกิโล
ลูกหนึ่ง2 กิโลกว่า
อ๋อลูกหนึ่ง2 กิโลกว่า
แต่ผมกินไอ้นี่นะกิน
สวยมากลูกค้าลองดู
นก หยิบ
นกกระจิบอ๋อวันนี้มากินหมอนทองเจ๊อ้อม
นี่นะ
นี่โอ้โหลูกนี้
ลูกนี้6 ภูสวยจริงไม่จกตา
เนี่ยสวย
นี่ให้ดูเนื้อนะลูกค้าบอกเอากรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวมาดูว่าถูกใจหรือเปล่า
เป็นไง
เอากดลงนิดนึงก็ได้ครับ
ได้ไหม
เป๊ะเลยลูกค้าบอกเป๊ะเลย
โอเคป่ะ กรอบแล้วยังไม่ทันเคี้ยวเลยบอกกรอบแล้ว
จิ้มจิ้ม
ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากใหญ่พอดี6
<laughs>
โลหนึ่ง
นี่
มาเลยนะครับวันนี้หนึ่ง
เนื้อเท่าไหร่เนื้อเท่าไหร่เจ๊อ้อมลูกนี้
โอ้เนื้อเกือบ3 โล
เกือบ3 โล
ใช่
กินไหวไหมเนี่ย
<laughs>
เอาไว้สักครึ่งหนึ่งก็ได้
ไม่ใช่หนูอ่ะพี่นั่นแหละพี่สายทุเรียน
ใช่
<laughs>
ปังไหม
ลูกใหญ่มากของแม่ค้า
อยู่เนาะ 6 โลนี้ถือว่าไม่ใหญ่นะ ปกติ7-8 โลนู่นเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ชิวแล้วเนี่ย ลูกค้าไปดูคลิปไหนมา
ดูใน TikTok
โอ้ใน TikTok
ทุกช่องทางครับ
ทุกช่องทางเลยเหรอลูกค้าหน้าร้านช่วยแม่ค้าแชร์ด้วย
ใช่มีทุกช่องทางเลย ฝากอีกหนึ่งช่องทางครับกับช่องบ่าวทุกคนมากินมาเที่ยวนะครับ
นี่เจ๊อ้อมปอกไวมาก
มีคนบอกว่าเจ๊ มีคนบอกว่าเจ๊อ้อมปอกโคตรเซียนเลยจริงหรือเปล่า
โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
อันนี้ภูย่อมนะ
ย่อมเหรอ
ค่ะ
โอ้โอ้
<laughs>
my god ว้าว
เนี่ย
ดูเนื้อดูเม็ดดูเนื้อ
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เดี๋ยวมันจะร่วงของลูกค้า
โอ้
เมื่อวานเพื่อนส่งรูปมาให้ดู แค่ส่งรูปเลยมาของจริงเลย
โอ้ย มันไม่ออกอะลูกค้า
วัน สำหรับวันนี้พี่ต้องส่งไปยั่วเขาคืนครับพี่
<laughs>
ส่งคลิปกลับไปของจริง
ได้พี่ต้องส่งไปยั่วเอาคืน
ว้าว ใหญ่จริง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มีโชว์ข้างในมีโชว์
เออมันไม่ออก
ไม่ออกก็อย่างเงี้ย แข็งเกินก็ ไม่ได้
ไม่ได้
แม่ค้ามีหมอนทองอย่างเดียวใช่ไหมครับ
แม่ค้ามีหมอนทองเนี่ยเอาออกทีละครึ่งเนาะ
เนื้อนี่กำลังดี
โอ้โหดูเม็ดดูเม็ด
ว้าว
ให้ลูกค้าชิมเลยชิมเลยไหมคะ
ลองดูเลยลองดูเลย
กินไหมเดี๋ยวพี่
ลูกค้าขออนุญาตถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยนะ
นี่เดี๋ยวเข้าช่องไปเลยหันมาอย่างนี้หน่อย นี่ให้
ชิมก่อนนะคะชิม
ชิมก่อนเป็นไง
ใจเย็นใจเย็น
ได้อยู่เนาะ
เป็นไงครับ
ใจเย็นใจเย็น อย่าดื้อดิยังไม่รู้รสชาติ
มัน มัน ยัง
ยัง
หวาน
หวานมันครับ
แล้วก็กรอบ
กรอบหวานมัน
ใช่
นี่
แต่เขา
อร่อย
สรุป
ต้องทุเรียนแก่จริงถ้าหวานมัน
<laughs>
หวานมันแต่มันแบบมันมาก
บางร้านมันเอาทุเรียนอ่อนมาทำให้สุกบ่มแล้วมันจะหวานจืดๆหวานจืดๆได้ถ้ามันเนื้อหวานมันเนี่ยอร่อย
จืดจืดกรอบจืดจืด นี่คือทุเรียนแก่
เป็นไงบ้าง
ก็ถามนี้ให้ดูแล้วว่าแก่อยู่เนาะ
นี่โอ้โหดูเม็ดเอานะทุกคน
ดูยันดูดันข้างในเลย3 โล 9เนี่ยตามสั่งเลยนะเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยแต่เลอะ
เดี๋ยวแววทิชชู่ในรถ
ส่งไปให้
ทิชชู่เจ้าไม่มีเหรอทิชชู่
มี หนูจะช่วยลูกค้าก่อนเร็ว
นั่นไงทิชชู่เปียกก็มี
จ้ามี
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูให้ด้วย
เข้าไปดูที่ช่องได้นะครับ
ช่องอะไรคะ
นี่ข้างหลังเสื้อเลยครับ โอ้โห
พอแล้ว
แล้วก็อีกช่องหนึ่งบ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวนะครับ
<laughs>
หลักๆก็เพจเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือเบียนลูกค้าตามมานะ
ใช่ ตามมาเลยครับ
ลูกค้าจาก TikTok ตามมาจะได้กินทุเรียนอร่อยเพราะใน
ครับผม
TikTok ไม่มีแอดมินตอบ
แอดมิน
ถ้าในเพจพอมีตอบอยู่
ในเพจก็สั่ง เข้าไปดูได้ใน ร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผมในแฟนเพจเจ๊อ้อมนะเข้าไปสั่งทุเรียนได้เลยนะครับ มีส่ง
โอ้โห my god
ต่างจังหวัด ส่งในเขตปริมณฑลมีนะผม
ว้าว
ตามระยะทาง
ช้าหน่อยนะจะได้สวยๆนะลูกค้า
ช้าสวย
ช้าหน่อยนะจะได้ปอกให้สวยๆนะคะ
ได้ได้ได้
ชอบเนื้อไหนสั่งได้เลยค่ะลูกค้าก็มาเรื่อยๆลูกค้าน่ารัก
อันนี้มันเกรดเดียวกับที่ขายในไอ้นี่ป่ะตลาดอตกไหม
อย่าไปขึ้นชื่อเขา
ๆ <laughs> ใช่ใช่ครับใช่
ลูกค้าเทียบเอาแล้วกัน
เออใช่
ให้ลูกค้าเปรียบเอาเอง
ให้ลูกค้าเปรียบเอง
เดี๋ยวจะหาว่าแม่ค้าโม้อีกแหละ แค่ผ่าทุเรียนไม่โดนเวทยังบอกดราม่าอยู่เลย โอ้เจ้าใหญ่มาแล้วเจ้าใหญ่มาแล้วเข่งมาใส่เลย
มาอีกแล้ว
ว้าว
นี่เอาไปเบิ้งไหมคลิปอ่ะ
มาแล้วไป เอาเข่งมาใส่เลยเหรอลูกค้าโอ้โหสุดยอดเลยลูกค้ามาเจอเป็นเข่งเลย
ใช่ ใช่ใช่
ลูกค้าซื้อไปแจกเหรอ
พี่นั่นแหละ
โอ้ยลูกค้าน่าจะเป็นมหาเศรษฐีซื้อทุเรียนไปแจกเป็นเข่งเลยสี่เข่งแล้วนะ
จริงเหรอ
ยิ่งนั่งไงกับเขาเปล่า
เหรอ
ยิ่ง
โอ้มาเอาทิ้งสี่เคง
ได้
คนนี้เขารวยเขาซื้อไปแจกเป็นประจำ
ป๋าป๋า
ราคาปลีกราคาส่งมีทักทายกันได้
4 โล 8ครับ
ยัง ปูนน้องทำงานอยู่พี่เขาทำงานอยู่ พี่จ่าไปไหนล่ะพี่ปุ้นโอ้เมื่อกี้เราว่าจะเอาเนื้อกิโลนะยังไม่ได้ลุ้นกันเลย3
ฮะ
โลช่างมันกิโลช่าง
อืม เดี๋ยวมาดูลูกค้ากินไปแล้วภูหนึ่ง
แต่อีกปูนึงน่าจะประมาณ2 โลครึ่งได้อยู่
แถมอีก
เพราะว่าลูกหนึ่งก็6 โลก็ประมาณนี้แหละเนาะ40
เจ๊แถมให้อีกคู่นึง
40 60
ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวเจ๊แถมให้อีกคู่นึง
แถมเพื่อแถมเพื่อ
นี่
เรียบร้อย
เนื้อเท่าไหร่ ประมาณ2 โลครึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
ได้แล้วค่ะลูกค้า
เท่าไหร่ครับ
ฝากส่งไปให้เพื่อนด้วยนะ
เท่าไหร่ครับแม่ค้า
เท่าไหร่จ๊ะ1,098 บาทจ้า
1,098 บาท
ค่ะ6 โลหนึ่ง ใส่หม้อ คุ้มมาก
บาทเดี๋ยวดูดินี่
แล้วก็ต่อด้วย
ถุงใหญ่มาก
นี่ค่ะ
<laughs> คุ้มไหมคุ้มไหม
อันนี้ของพี่เนาะ
คุ้มเลยนะ
ลูกเล็กๆดำๆนี่ไม่เสียนะนี่เป็นรังมดนะปลอดสารนะทุก
ตามเลยนะ
เนี่ยแหละอร่อย
คน กินแล้วเหรอ
<laughs>
กินไปพักแล้ว
ต้องลองนะต้องลอง
ต้องรูปก่อนนะครับ
อร่อยหรือไม่อร่อยต้องลอง
ส่งให้เพื่อนดู
ลูกค้าให้มาเท่าไหร่หรอ2,000
ครับขอบคุณครับ
ลูกค้าขอบคุณนะคะลูกค้ามาจากไหนค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ะ
มาจากสี่แยกบางนาครับ
โอ้
โอ
ไบเทค
้
ดีนะก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะสี่แยกบางนา
มาจากไบเทค
มาจากแยก
ได้เดือนหรือยัง ได้เลย
จอมนี่ปอกเร็วมากนะครับ
ไม่ได้โม้ใช่ไหม
ไม่ได้โม้เลย
โอ้มีแต่คนบอกว่าเจ๊อ้อมโคตรเซียนน่ะจริงหรือเปล่าบรรยายด้วยภาพแล้วกันเนาะ อย่าโม้เลย
ดูเอาจากภาพให้ภาพมันฟ้องเอา นี่อยากหนุ่มเมืองชลอยากมานานแล้วนะร้านนี้นะ ไม่มีโอกาสได้มาสักทีปีนี้มาแต่หัวปีเลย
มาในฝันก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs>
รับทุกช่องทาง
ใช่ไหม
ใช่ ไหนๆก็รับหมดแล้ว TikTok Twitter Instagram Facebook รับอีกสักช่องทางในฝันก็ได้
นี่รับทุกช่องทาง นะให้ดูลีลาการปอกกันไปเรื่อยๆเลยนะครับคลิปนี้นะ
ถ้าลีลาการปอกไม่เหมือนถ้าเหมือนใครต้องขออภัยด้วยนะคะ
<laughs>
อย่าเพิ่งไปจดลิขสิทธิ์นะ
นี่ภูเล็กๆภูน้อยๆเต็ม
จ้าลูกเล็กน่ารักน่ารัก ลูกค้าท่านเนื้อไหนสั่งได้นะจ๊ะลูกเล็กลูกใหญ่
เอา
จ้า
พี่ได้ยังครับ
กรอบนอกนุ่มในครับ
กรอบนอกนุ่มใน
5 โล
5 โล 6 โลประมาณนี้ครับ
ครับ
ลูกขนาดนี้ก็4.8 โลไม่ใหญ่มาก
เนี่ย 4 โล 8เอง
โลละ180
702 บาท
โหลูกเบลเลอร์เลย4 โล 8
ครับเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฝากอีกหนึ่งสาขานะผมอยู่ที่
รีบจองนะครับไปจองเอาหมดก่อนนะ
ช้างเอราวัณช้างสามเสียนนะครับผม แถวปากน้ำนะแวะไปอุดหนุนได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวมีราคาส่งด้วยบอกลูกค้าด้วยเอาแบงค์อะไรลูก
นี่
แบงค์20
สาขาหนึ่งพี่เขาก็มาคัด ร้านเจ๊อ้อมทุกวันนะครับผมหยิบไปเลยเนี่ย มาขโมยทุเรียนเจ๊อ้อมแล้วครับเนี่ย
แบบไหนอ๋อ มาช้าหมดนะครับ
มาช้าหมดนะครับ ถ้าหมดแล้วไปเจอกันที่ช้างเอราวัณได้เลยนะครับผม
ครับ อย่างเงี้ย เรียกว่าอะไรเปลือกหนาเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในให้ลูกค้าหน่อยมันนี่ลูกค้า
แต่ แบบเนี้ย
ใจนี้หมดไหมลูกค้าเดี๋ยวให้ลูกค้า
เปลือกบาง
ลูกเล็กลูกใหญ่
แบบไหนก็ได้
โอ้นี่แหละสวย
ก็ใหญ่ๆสวยๆ
ครับ เลย
อันนี้สุกพร้อมทาน
จิ้มได้เลยครับ รับครับ
ส่วนมากลูกค้ามาจะหาแต่กรอบนอกนุ่มในนะเจ๊อ้อมนะ
จ้ะ เนื้ออะไรนะ เนื้อนิยมเนื้อพิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม
เนื้อย่างไม่ใช่เนื้อย่าง
7 โล
ไม่ถึง5 โลครึ่ง
5 โล 5จ้ะจะบอกให้นะสวยๆ
รอเจ๊อ้อมก่อนนะครับ เท่าไหร่ครับ
บอกเองก็ได้ลูกค้า990จ้า
ลีลาการปอกของครับผม
ไม่ลูกค้าเขาอยากดูลีลา
การปอกไง
การปอกของเจ๊อ้อม
รอดเหมือนเดิม
เอาพอลูกค้าไม่อยากได้ทุเรียนอร่อยเหรอ
รีบขายแล้วไปเล่นน้ำพระประแดงนะครับ นี่สงกรานต์พระประแดง
วันนี้สงกรานต์พระประแดงวันนี้วันไหลนะครับ
นี่หมด ทุกวันเลย ของขายหมดทุกวันเลย
หมดทุกวันครับหมดทุกวันเลย
หมดทุกวันครับ หมดก็กลับแล้ว
ใหม่ใหม่ทุกวัน
แทบจะไม่พอ
ไม่พอขาย
พูดเบาๆเดี๋ยวเขาพูดดังเดี๋ยวเขาหาว่าโม้อีก
<laughs>
มาเลยครับที่กับตลาดนัดเดบิ
ลูกค้ามาจากไหนคะ
ร้านเจ๊อ้อมนะครับผม
มาจากระยอง
ว้ายลูกค้ามาจากระยองมาซื้อทุเรียนระยองเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบิน อันนี้ใช่ไหมของลูกค้าเมื่อกี้สวยค่ะสวย
ใช่ใช่ <laughs> ลูกค้าระยองมาซื้อระยองอยู่ตลาดนัดเรือบิน
วันก่อนก็มาจากระยอง ขี่รถเก๋งมา
อ๋อ
วิดีโอถ่ายภาพนิ่งสวยๆค่ะ
อะไร
มาจากระยองมาซื้อที่นี่
ครับ
อ้าวแล้วทำไมไปซื้อที่ระยองบอก
ลูกมันเล็กๆมันไม่
โด
ที่นู่นเขา
ค่อย
นหลอก
อ๋อลูกค้าไม่ชอบกินลูกเล็กลูกค้าบอกชอบของใหญ่ต้องมาหาเจ๊อ้อม
ใช่ ใหญ่ๆจุกๆต้องนึกถึงเจ๊อ้อมอย่างเดียวเท่านั้น
ใหญ่ๆจุกๆต้องนึกถึงเจ๊อ้อมนะครับอยู่ตลาดนัดเรือบินนะครับ
ขอบคุณนะคะ ลูกค้าน่ารักจริงๆเลยทุกท่านทุกท่านเลย
โอ้โหดูภูนี้
อันนี้สวยค่ะอันนี้ของลูก
ขอดูใกล้ๆขอดูใกล้ๆโอ้โหโอ้แม่เจ้า นี่นะ
สวยถูกตามสโลแกนตามคอนเซ็ปต์
ขอรูปหน่อยครับ
ค่ะ
ใส่ไฮโซ
ภูนี้มีครึ่งโลไหมเจ๊อ้อม
นี่
ครึ่งโลแน่นอนภูนี้
ตอนนี้หมดไปครึ่งร้านแล้วนะครับ
7 ขีด
นี่มีคนมาขโมยแล้วเนี่ย
เจ็ดขีดลูกค้าจะหิ้วไหวไหมเนี่ย
เดียวเนี่ย
ครับ
ผู้เดียว7 ขีด
ดูเลอร์เลย
ลูกค้าไปเจอร้านเจ๊อ้อมจากไหนเฟซบุ๊กหรือว่าอะไร
นี่นะ
ผ่านมาครับ
โอ้ผ่านมาโอ้
ผ่านมาเห็นคนเยอะ
ลูกค้าดวงดีมากเลยเรื่องนี้ต้องถูกหวยเชื่อไหมคะ
ครับ โอ้ยสาธุครับผมครับ
ผ่านมาเจอร้านทุเรียนอร่อย
โอนเงินนะครับ
ค่ะ
สแกนตรงนู้นใช่ไหมครับ
เราสแกน
มาเลยนะครับมาอุดหนุนได้เลย
นี่นั่นแหละที่วัด จ้ะ
เท่าไหร่นะครับ
ทุเรียนสวย
990จ้า
990
ปูเล็กปูน้อยก็มี เอาไปไหนบอมนั่นในเข่งนั้นข้อได้ก็เอาไปก่อนลูกหยิบไปก่อน ลูกค้าทานเนื้อแบบไหนลูก
เรียบร้อยนะครับ
พอดี
เรียบร้อยพี่
หนูอ่านสแกนให้แม่จ้าจ้า
990 บาท
970ไม่ใช่เหรอ
900
990
990
5ลง5
1,000
1,000มีทอน
9
บอกว่าสุกพอดีให้ลูกค้าลูกหนึ่งได้ใช่ไหม
โอเค thank you ครับเอาครับผมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ
ลูกค้าสุกพอดีเต็มบอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องยูทูบฝากทุกคนไปกินไปเที่ยวด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดี
ลูกค้ามาดูเนื้อทางนี้ก็ได้เดี๋ยวเจาะเนื้อให้ดู ลูกค้าลูกเล็กลูกใหญ่จ้า เออนั่นแหละ
ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
เดี๋ยวลูกนี้สวย
ลูกค้าจับเมื่อกี้น่ะเออนั่นแหละ
เดี๋ยวขอดูเนื้อกันนะ
จ้าจ้า
ส่งให้ไม่ได้ดิ ส่งให้ได้เหรอ
นาลีลาการปอกทุเรียนของเจ๊อ้อมนี่ขั้นเทพมาก
จริงหรือเปล่า
จริง นี่
อันนี้มันกว่านี้ไหม ดูให้ลูกค้าหน่อยพ่อค้า
ฮัลโหล ว่า
เรียบร้อยนะคะลูกค้าขอบคุณนะคะ
นี่
เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาโทรมาพี่กำลังจะโทรหา
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณเจ้ามากนะครับ
FC มาเยี่ยมร้านอ้อมเลยนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ราคา